สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel นะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดูระบบใหม่นะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นโหมดเรียลไทม์แบบจริงๆแล้วแต่ก็เป็นเรียลไทม์แหละนะครับผมก็เป็นการแบบแบนแล้วก็ pick ตัวละครสู้กันนะครับผมแต่การเล่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพามาดูในเกมละกันนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราขอพูดคร่าวๆกันก่อนละกันเพราะเราได้ทดลองเล่นหนึ่งตาให้เพื่อนๆแล้วซึ่งตัวละครที่เราสามารถใช้งานได้จะมีทั้งหมด5ตัวละครนะครับผมที่เราเลือกมานะครับและการที่จะเล่นนะครับผมมันก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวละครแต่ละตัวเนี่ยไปลงบ้านอะไรบ้างนะครับผมซึ่งเราสามารถเอา5ตัวละครไปลงบ้านแรกก็ได้นะผมแต่บ้านที่2บ้านที่3ก็จะโล่งนะครับผมโดนกระทืบอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งหัวใจตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นรอบแต่ละรอบนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นรอบแรกเห็นไหมทุกคนแล้วพอไปรอบที่2ครับผมเราเปิดให้ดูเลยปุ๊บรอบที่2ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเห็นไหมบ้านเราก็เริ่มแตกขึ้นไปเรื่อยครับรอบที่3รอบที่4รอบที่5เห็นไหมครับผมเลือดก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าเราตีบ้านแตกนะครับผมเลือดของ บ้านของแต่ละเป้าหมายก็จะลดไปนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมบ้านที่3เราสังเกตดีๆนะครับผมหลังที่3ของผมนะครับนี่เลยนะครับตอนนี้เหลือ2หัวใจใช่ไหมพอเรากดไป turn ต่อไปปั๊บเห็นไหมเลือดเราลดแล้วนะครับผมแปลว่า turn นี้เราแพ้เขานั่นเองนะครับผมโอเคเนาะเข้าใจไม่ยากหรอกเราพาไปดูในเกมอีกทีนึงเพราะว่าอันนี้เป็นการพูดเฉยๆนะปะแล้วเราไปเริ่มเกมกันเลยละกันนะครับซึ่งหมวดนี้สายฟรีหรือว่าคนไม่ได้เติมอะไรต่างๆเท่ากันหมด ต่อให้คนเติมเยอะก็เท่ากันหมดนะครับผมอยู่ที่ความคิดล้วนๆเลยละกันนะครับผมมาซึ่งการเล่นแบ่งเป็น2รอบด้วยกันนะครับผมเที่ยงถึงบ่าย2กับ6โมงถึง4ทุ่มนะครับผมมากดให้ดูก่อนเริ่มเกม1รอบเลยหาเจอที่เรียบร้อยนะครับผมฝ่ายตรงข้ามได้เลือกก่อนนะครับ1ตัวละครเห็นไหมเราต้องรอฝ่ายตรงข้ามเลือกเสร็จนะครับเราสามารถพลิกได้2ตัวละครเลยนะครับผมโอเคดูซิฝ่ายตรงข้ามจะเลือกตัวละครอะไรมาสู้กับเรานะครับ ซึ่งเกมนะครับผมมันก็จะแรนดอมตัวละครแบบให้เล่นนะครับผมปัสลับไปเรื่อยนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะโอเคครับผมเขาเลือกตัวละครใหม่มาใส่เราเลยว่ะเราเปิดเสียงด้วยสิ โอเคครับแล้วก็เอาใครไปเล่นอีกดี เอานี่ไปด้วยครับผมพ่อปู่ไป โอเคผมเลือก EP มาตัวหนึ่งแล้วก็ขอบคุณมากครับที่เหลือให้เรามาตัวหนึ่งนะครับผมและอีกตัวหนึ่งอาจจะใส่เป็นสาย support นะครับผมเอ้ยเนซึโกะก็ไม่มีด้วยวันนี้โอ้โหเวลาละช็อตนี้ พอเราเลือกตัวละครเราเสร็จปั๊บนะครับผมมันก็จะเข้าไปสู่หน้าเกมในการเลือกศิลานะครับผมซึ่งเราก็จะเลือกเจาะเกาะอันนี้ไปแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยนะจ๊ะซึ่งของเราก็จะมีแต่ damage ล้วนๆไปเลยละกันเอาดิสาย damage เหมือนกันว่ะพอเริ่มเกมมาปั๊บนะครับผมนี่ครับเขาจะให้เราเลือกดำรงตำแหน่งนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ครับผมตัวแรกเราจะไปอยู่บ้าน1บ้าน2บ้าน3นะครับผมเห็นไหมเราก็ขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับผมเราดูเชิงกันก่อนละกันนะครับผมเราเอาไอ้นี่ไปก่อนเลยไปลงบ้าน1บ้าน2อันนี้เราก็เล่นบ้าน2ให้หมดเลยละกันนะครับผมใส่เราจะปล่อยบ้าน3โล่งไปก่อนนะครับผมรอบแรกด้วยกันไปครับเริ่มเกมใหม่ไหมก็จะเป็นการสู้แรนดอมแบบนี้เลยนะครับผมโอ้แต้มเขาเยอะเหมือนกันเนี่ย1,350เลยนะฮะโอ้โหเจอคนโหดซะด้วยสิวันนี้ พอทางเกมประมวลผลเสร็จนะครับผมนี่นะครับผมเราก็ชนะทั้งสองบ้านเลยนะครับผมบ้านสุดท้ายเราแพ้นะครับที่เราปล่อยตัวว่างไว้นะครับผมโอเคนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมก็สามารถดูได้นะครับว่าแต่ละตัวเราทำอะไรได้บ้างนะครับผมเราก็จะได้แบบนี้ต่อเหมือนเดิมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอามากันบ้านหรือเปล่าวะเดี๋ยวเราลองโยกลงไปข้างล่างดูดิ เอาไปให้ลงล่างหมดครับ เพื่อจะเป็นการที่แบ่งเบา damage บ้านแต่ละบ้านนะครับเห็นไหมครับพอบ้านแรกหัวใจหมดก็จะคือพังเลยนะครับผมและถ้าเราชนะอีกก็เข้าไปบ้าน2บ้าน3ไปจนถึงบ้านใหญ่สุดนะครับผมประมาณนั้นนะซึ่งการเล่นเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น3ทีมนะครับอันนี้ทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3นะครับผมประมาณนี้แหละโอเคครับบรรลัยแล้วครับผม มันปล่อยบ้าน2โล่งเลยถ้ากับว่าเราน่าจะโดนตี2บ้านติดนะครับผมชิบเป่งละ ช็อตนี้ ด้านล่างน่าจะไม่รอดน่าจะโดนไอ้นี่แบกยับยับเลยนะครับผมไอ้นี่เก่งมากเลย damage โคตรแรง ก็ต้องรอทางเกมประมวลผลนิดนึงนะฮะมันอาจประมวลผลนานหน่อยๆนะครับผมซึ่งเล่นเกมนี้ก็จะหมดนานเอ้ยชนะว่ะเชี่ยโคตรตึงถือว่าสวยครับได้กำไรอยู่นะครับผมเสียแค่บ้านแรกนะครับผมถือว่าไม่เป็นไร ไปกันต่อครับทุกคนซึ่งถ้าเขาไม่มากันบ้านกลางนะครับผมก็บอกเลยว่าถ้าเขาบ้านใหญ่ได้คือหัวใจห้าหัวใจนี่แกก็จะหมดไปนะครับผมอะไรประมาณนั้น แต่เราขออนุญาตขึ้นไปตีบนครับผมขออนุญาตโยกหนีครับเราอาจจะทิ้งห้อยไว้ตัวเดียวพอหรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะโถมกลางเพราะเดี๋ยวต้องรอดูครับปล่อยไปก่อนเผื่อมันไม่ปล่อยเผื่อมันปล่อยไก่ไงเราดูก่อนสิจะเป็นยังไงครับผมเราแบบกระจายความเสี่ยงไปก่อนนะฮะช็อตนี้แต่ไอเกียวเมคู่หูกับไอมุซันนี่เอาไม่ลงนะครับผม3ตัวทีมเขา ก็ต้องหาใครที่มาโจมตีเราหน่อยนะฮะต้องหาทีมดีๆมาโจมตีเราตอนนี้คิดหนักครับผมฝ่ายตรงข้ามยังไงต่อซิเริ่มเกมมาเป็นยังไงโอเคครับผม น่าจะชนะ2บ้านนะครับผมถ้าไม่ผิดพลาดนะฮะแต่ทีมแรกเนี่ยน่าระแวงอยู่เพราะว่าดาคีมันลด damage ที่นี่ได้รับชนะปะวะโอเคแพ้จริงด้วยชิปเป่งแล้วไง ตอนนี้บ้านเท่ากันแล้วนะครับทุกคน เท่ากับว่าเราต้องเอาขึ้นไปบนนะครับผมเอาไอ้เกียวเมขึ้นไปบนเลยแล้วกันเกียวเมไปบนลูก แล้วก็มูซันขึ้นไปบนนะฮะ คู่หูคู่ป่วน และนี่ลงมากลางครับผม ไปโถมกลางต่อ โถมกลางครับผมไปสุดโอเคเพราะว่าถ้าเรากระจายตัวไปตัวเดียวอ่ะมันก็โดนโจมตีตายอยู่ดีเข้าใจป่ะทุกคนมันไม่สามารถ1 vs 3 1 vs 2ได้อยู่แล้วอะเกมอ่ะเนาะผมก็เลยรู้สึกว่าปล่อยบ้านโล่งไปเลยละกันเท่ากับว่าเอาตัวละครเราไปช่วยดีกว่าอย่างเช่นไหมครับผมไอตัวเนี้ยเขาปล่อยมาเห็นปะโจมช่วยก็โจมตีเห็นไหมครับผมแต่ไงก็คือไม่รอดอยู่ดีนะครับอะไรประมาณนั้นแต่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าบ้านที่เราตีชนะเนี่ยมันจะได้ stack ด้วยนะทุกคนนะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครที่ตีชนะด้วยนะครับผม 10% นะครับผมอย่างเช่นเนี่ยมันจะมี stack บอกนะครับผม1เลข2เลข3นี่คือได้ดับโบนัสนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลย ซึ่งตอนนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เราก็มีสิทธิชนะสูงนะฮะ โอเคเราเอานี่ไปขึ้นไปช่วยด้วย ไป เอามาขึ้นไปช่วยด้วยครับผม ไปต่อครับผมว่าเขามีสิทธิ์น่าจะเล่นกลางอยู่นะเนี่ยเพราะว่ากลางใกล้แตกแล้วครับผมแต่เราปล่อยล่างไปเลยครับโอเคครับผมบนเราสวยอยู่ครับกลางน่าจะชนะหรือเปล่าโอ้โหแต่ชิโนบุ เราลืมเอา SP ลงไปช่วยว่ะเราเอาขึ้นผิดตัวทุกคนแล้วน่าจะเอาอาคาสะขึ้นไปช่วยแทนแล้วก็เอาซานิมิมาเจอกับ SP นะฮะเสียดายมากเลย อาจจะโดนตี2บ้านเหมือนเดิมนะครับผมดูจากทรงละ แต่เกมแนวนี้นะครับผมบอกเลยว่าปวดหัวสำหรับผมมากๆผมโคตรไม่ชอบเลย <laughs> โอเคผมแพ้จริงๆด้วยใครที่ชอบแนวนี้นะครับผมท้าทายตัวเองก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมก็เป็นโหมดขำๆสนุกสนุกเล่นรอเวลาฆ่าเวลาอะไรกันไปนะฮะแต่ยิ่งปล่อย damage ไว้แรงๆนี่น่ารำคาญพอสมควรโอเคผมน่าจะชนะอยู่นะไอทีมล่างน่าจะไม่มีปัญหาน่าชนะ2ทีมอยู่ครับผม ถือว่าโยกหลบได้สวยครับเรา อาจจะปล่อยให้บ้านบนน่าจะเสียไป2หัวใจก่อนแล้วเราค่อยไปโถมนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับเกมอันนี้มันจะนับเป็น turn ๆนะครับผมแต่ละทีมนะครับทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3นะครับ ซึ่งถ้าทีมแรกมันชนะแล้วมันตีบ้านเราแตกก่อนนี่เราก็แพ้นะทุกคนนะต่อให้จะทีมที่3มันชนะก็ตามนะครับผมอะไรประมาณนั้นโอเค ไปครับผมกดต่อเลยเล่นมั่นใจในทีมนี้เว้ยเราจะไม่เปลี่ยนอะไรมากมายซึ่งเกมนี้มันก็ไม่ซับซ้อนหรอกนะครับผมมันก็อาจจะโยกหลบไปโยกหลบมันมานะทุกคนนะคงไม่ซับซ้อนอะไรมากมายหรอกโอเคครับ เราปล่อยนั่นไปแล้วเราก็ตีต่อต่อไปเราไปตีเราไปยัดบนต่อนะครับผมเพราะว่าบนก็น่ากลัวแล้วตอนนี้เราก็ปล่อยกลางกันแล้วเพราะกลางมี2หัวใจแล้วนะครับผม ถ้ากลางเราชนะอยู่ตอนนี้ถือว่าสวยครับแต่ถ้ากลางเราแตกเนี่ยบรรลัยเลยครับ2 รุม 3หรือเปล่าโอ้โหซานิมิก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเก่งแค่ไหนยังไม่เคยลองเล่นตัวละครมันเลยแต่ที่รู้มี damage จริงโอเคแพ้ว่ะชิปเป๋แล้วครับผมช็อตนี้ โอ้ my god
A few moments later.
มาดูซิว่าจะไหวไหมเล่นอย่างเงี้ย จะได้ไหม ไอ้มูซันเนี่ยจะชนะไหมไอ้นี่จะเก็บทั้งทีมหรือเปล่าเนี่ย ไอ้บ้าถ้ามันชนะอีกก็ไม่รู้แล้วเนี่ย โอเคครับผมมูซันแพ้ตัวนี้นะ โอ้โหเฮ ซึ่งเราคาดไม่ถึงครับทุกคน เราน่าจะไม่รอดละ turn ต่อไป คือมันจะนับ turn ที่ข้างบนสุดนะครับผมแปลว่ามันน่าจะโถมบนปะเนี่ย โอเคครับเราก็เล่นแบบไม่อะไรละตอนนี้เราน่าจะไม่รอดแล้วครับทุกคน <laughs> เราทำได้เท่านี้แหละ3 vs 2อีกแล้วไอ้บ้า โอเคครับทุกคนเมื่อกี้คลิปตัดครับผมเมมเต็มนะฮะโอ้โหซึ่งเมื่อกี้นะครับผมมันก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่าเลือดเรานะครับผมอยู่แบบว่าปิ่มๆแล้วเหลือ1แล้วยังไงก็แพ้อยู่แล้วนะครับผมเขาเลยเลือกที่จะโถมตัวเดียวเลยนะครับผมแบบใส่บ้านเดียวเลยนะครับผมก็เลยไม่รอดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเปิดดูนี่นะฮะเขาเลือกที่จะยัดทีมเดียวเลยนะครับผมเพราะยังไงก็ชนะอยู่แล้วซึ่งอันนี้สับผมนะครับผมแม่งปวดหัวมากเพราะว่าเราก็แบบอัดคลิปไปด้วยพูดไปด้วยนะครับผมก็อาจจะมึนๆนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะฮะถ้าเล่นแบบไม่ถูกใจใคร <laughs> ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับผมก็สามารถโหลดเล่นกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านี่ก็จะเป็นระบบใหม่ของเกมนี้เขามานะครับผมเหมือนจะเป็นแค่อีเวนต์คร่าวๆนะครับผมประจำสัปดาห์หรือประจำเดือนนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.